มาค่ะ พร้อมค่ะ ไปแล้วนะ มาค่ะ
ครับ
กับโปรเจกต์นี้ค่ะคุณ Your Third
ครับ
Your Third ไงครับที่สาม
ครับผมอ๋อก็ที่สามของเธอนะครับผมในที่สุดก็ได้ประกาศให้กับทุกคนได้รู้แล้วนะว่าเรากำลังจะทำโปรเจกต์นี้กันนะครับผมก็จริงๆเราเก็บมาเป็นความลับแบบนานมากๆแล้วแบบทุกๆคนถามตลอดเลยครับแฟนๆเนี่ยถามตลอดเลยว่าพี่แม็กหรือว่าแก้มแม็กแบบพี่สามพี่สามจะมาไหมพี่สามมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เราก็พูดได้เต็มปากแล้วครับผมว่าทุกคนได้ดูที่สามของเธอแน่นอนครับ
มาน้องนัทเลย
เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรอะคะ
คุณชีวินแล้วกัน
อ่ะต้องให้ เออเพราะว่าเวลาเก็บตังค์จะได้เก็บที่ชีวิต
อะไรคะ
เรื่อง
เรื่องเป็นยังไงอะคะ
Your Third เนี่ย
เรื่องราวคือเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของการที่คนนี้อกหัก เสร็จปุ๊บ คนนี้เขาอกหักเสร็จปุ๊บคนนี้เป็นเลขา
ครับ
โดนสั่ง mission ไปว่าให้ไปตามเขากลับมางานแต่งงานให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บพอไปตามเขาดันเจอหัวใจตัวเอง เอายังไง เป็นซีรีส์ comedy โรแมนติก น่าติดตาม
เออเธอกล้าดียังไงให้พี่แม็กอกหัก
เออ
ก็เขาเขาหล่อมากขนาดนี้มัน
ไม่เป็นไรครับผมอกหักเพื่อที่จะเจอรักที่ดีกว่าครับ
อ้ายอะไรแบบนั้น อะไรแบบใหม่
ซึ่งเรื่องนี้มันจะมีความฟินความจิ้นสู้เรื่องอื่นได้ไหมคะ
มันเป็นมันมีอยู่แล้ว แล้วก็มันมีความแปลกใหม่อีกเหมือนกันอะไรเงี้ยคู่อื่นเขาก็จะเป็น feel แบบว่าฉันรักแกนะ แต่เรื่องนี้จะเป็น feel แบบต่อไปนี้อย่าให้เรียกผมว่าหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมิติใหม่
ประโยคนี้มันยัง ประโยคนี้มันยังไงประโยคนี้มันยังไงคะ
เล่าดีกว่าน้องนัทมันเป็นยังไง
ก็ตามที่ภาพเล่าเรื่อง
ภาพเราเรื่อง
<laughs> ว่ามันมันต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่แบบเหมือนเริ่มเริ่มแบบคือพอแจมมาตามใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้เริ่มแบบว่าเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา มันก็เป็นไปตามภาพที่ทุกคนเห็นครับ
ครับ ครับแล้วหมาล่าจริงไหม
ว่ามาล่าแมน
หมาล่าจริงไหมเออหมาล่า
แล้วหมาล่าจริงไหม
พี่อะอยากได้รู้ว่าหม่าล่ามันขนาดไหนลูกเออ
เออ
มันมันเหมือนสีผมเราหรือเปล่า
มันก็
เออ
เออมันแซ่บยังไงคะ
มันซ่าไหม
อ้ายหรือมันชาทำตัวไม่ถูกอะเนี่ย
ปากมันสี
ยังไงดีน้องนัท
ใช่ผมว่ามันเป็นแบบ
แดง
feel แสบๆชาๆแต่ว่าเห็นนานๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ค่อยๆรู้สึก
ผม ผมบอกเลยว่าไม่รู้ชาหรือเปล่าน้ำหมดไปเป็นลิตรนะครับเพราะว่าปากมันแห้งครับผมใช่ก็ต้องกินน้ำตามครับ
แสดงว่าการกลับมาของคู่นี้คือจะแซ่บจะเผ็ด
ครับ คือที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราเล่น feel แนวดราม่าไปแล้วดราม่ามาหลายเรื่องติดกันแล้วเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ทุกๆคนคิดถึงแน่นอนว่าจะได้เห็น
อ่า
character แม็ก character นะที่เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ใช่บอกเลยว่า
แสดงว่าคนกินเผ็ดก็ต้องรอดูให้ได้
อะไรนะครับ
อดทนคนไม่กินเผ็ดก็ต้องอดทน
คนไม่กินเผ็ดก็จะได้กินเผ็ดเพราะเรื่องนี้แหละครับ
เออ
อ้าย
ใช่บอกเลยว่าคนดูเรื่องนี้จะได้รสชาติใหม่ๆจากพวกเราแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงเคมีใหม่ๆจาก
เออ
ถูกต้องครับ
character ใหม่ของพวกเรา
อืม
รับรองความสนุก
ใช่เผ็ดอาจจะทำให้คุณทรมานแต่ว่าจะทำให้คุณติดใจครับ
แต่อยากรู้ว่าเรื่องนี้ทั้งคู่เขาเรียกไงบทบทบาทมันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆยังไงอ่ะ
ครับครับ
โตขึ้นไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันท้าทายกว่าเดิมไหม
อ่ะพี่
ผมกำลังขำกับมุกตัวเองอยู่
เล่นไม่ใช่เล่นมุกเองแล้วก็คือ
ขำเอง
ผมว่าคิดได้ไงชีวิตชวนช่วยหน่อยครับ
อัพจากจากภาพจาก
เขาจะ
อ๋อ
ภาพที่เราได้กำจากกำได้กำกับพวกเขาสองคนเออ
เออ เขาแบบเปลี่ยนไปยังไง
เรื่องเนี้ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเป็น MaxNat ที่ทุกคนแบบว่าเห็นในโซเชียลมีเดียแต่พอที่แบบว่าเขาอยากเขาอยากเห็นสิ่งเนี้ยในซีรีส์มากๆอะไรเงี้ยพอพอเขาอยู่ในซีรีส์พอเจอกล้องปกติเขาจะเป็นอย่างงี้ขรึมๆอะไรอย่างงี้แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าตลกฮา
อ่า
อ่า
อ่ะ พี่สามทำหน้าหน่อย
หน้าเป็นยังไง หน้าเป็นยังไงเออ
นั่น
น้องแจมา
น้องนั้นยังไงคะน้องนาย
แจมหรอ
ยังไง เออ
ไม่มีแว่นน่ะ
ว้า
ทำท่ากับพี่ก็ได้ทำท่าพี่เมื่อกี้ก็ได้
เออ อ่า
ผมไม่ยิงใจทุกคนผมจะยิงใจคุณสาม
ใช้คำว่าทำถึงได้ไหมคะ
เรียกว่าทำเกินได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรยังไงใดๆแต่คือเดินผ่านไปมีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าคือน้องๆตั้งใจมากแล้วก็ตอนแรกพวกเราสามคนอ่ะรวมถึงพี่ออฟด้วยก็กดดันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้วพอปล่อยออกมาเราก็เห็นแบบ feedback เรารู้สึกว่าเออดีมากเลย
ซึ่ง
ไม่
การันตีด้วยชื่อคุณชีวิน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ซึ่งพอชื่อคุณชีวินสิ่งที่ลอยมาคือเออ love scene มันจะยังไงคะ
อ่ะ
เดือด
มัมมี่มัมมี่เขาจะยังไงมัมมี่จะกรี๊ดจิกหมอนแค่ไหน
เอาจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าในนิยายเองอินซีไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แต่
แต่พอเราทำจริงๆเราก็ อาจจะมีนิดหน่อย แต่เราถือว่าแบบว่าความรักทำถึงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เออเกินนิดนึง
อ่ะมีอะไรอยากบอกมัมมี่ไหมคะสำหรับเรื่องนี้ว่าต้องทำใจยังไง
อ๋อ
อยากจะบอกมาหมี่ว่า
ครับ
เหตุทุกอย่างมันเกิดจากความรักทั้งนั้น
อ่า
ยอมค่ะยอมเอามัมมี่ยอมไปหนึ่งแล้ว
ใช่
เออ
แล้วลูกอ่ะพี่แบงค์
เออ
พี่แบงค์มีอะไรจะบอกมัมมี่น้องนัทไหมคะ
ครับบอกว่าน้องนัทโตแล้วครับผม
อ่า
ใช่น้องนัทโตแล้วน้องนัท เลือกที่จะเดินตามหัวใจตัวเอง
เออเออ
ก็คือจะเป็นคนแซ่บ
ครับผม
ก็ดูจากสีผมของผมนะ
ใช่ครับ
มัน เอางี้มันหมดยุคแล้วที่แบบว่าเราจะต้องรอคอยสมัยนี้เรา
ๆเดี๋ยว เออเดี๋ยวอาย
เดินได้เลยเราเดินเกมได้เลยเราตัวแม่อยู่แล้ว
ตัว
เออ
นี้น้องนัทจะเป็นคนเดินเกมลุกหรือเปล่าคะ
อืม
เอาแล้ว
อ่ะผมว่าใช่
เรียกว่า ผมเดินเกมในตาเอ้ยในการที่จะพาเขากลับมาครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ได้รับภารกิจ
แต่ว่าเกมเนี้ยผมจะชนะหรือผมจะแพ้อยากให้ทุกคนมารอดูไปด้วยกัน
อ่า ไม่ไม่ไม่แซวผมน้องหน่อยหรอ
ก็อยากรู้ไงว่าลุคเนี้ยเราจะได้เห็นไหม
อย่าเรื่องไหนอ่ะพูดเข้าไปดิ
โอ้ย
โอ้โหชีวิต
ก็ได้ ครับผม
ส่งไปพูดกลับเนาะ
เออ
เออ
กำกับ
ก็ได้
เสิร์ฟไงเสิร์ฟ
เออ
ไอ้ก็ได้สีผมแบบนี้ทรงผมแบบนี้ก็ต้องน้องเหนืออยู่แล้วไหม
เอ้ย
ครับก็ฝากครูพิซานน้องเหนือด้วยครับ
เออ
เก่งๆแต่ปากแบบซ่า
เออฝากแบบตัว
ครับก็ เหนือก็อยากจะฝากครูพิซานน้องเหนือสองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับ รับรองว่าหัวใจของทุกคนอ่ะเหนือจะเอาเอง
เออ
แก
ได้ยินไหมพี่แนท
แต่ก่อนจะเอาของทุกคน
โอ้ยผมว่าผมว่าไม่เหมือนเหนือผมว่าเหมือนพี่สามมากกว่า <laughs> ผมอยู่กับพี่สามเยอะไปอ่ะ
อ๋อเหมือนชีวิต
อยู่จน
เหมือนชีวิตเลย
เขาเรียกว่า
เขาบอกว่าแกเหมือนฉัน
สอนน้องยังไงเนี่ย
นี่คือต้นแบบน้องเหนือ คอตูมพี่ก็น้องเหนือใส่อย่างงี้คือทุกคนก็คิดว่าเป็นน้องเหนือ
อ๋อ โอเค
ต้นแบบน้องเหนือต้นแบบน้องเหนืออะไรนะครับ
อ่าแล้วพี่แม็กอะคะ
พี่แม็กซ์นะคะ
ขอแบบเออแบบมันจะแซ่บชาขนาดไหน
อ๋อ ผมจะบอกเลยว่าที่น้องเหนือขอหัวใจทุกคนไปหัวใจผมอยู่ในนั้นอยู่แล้ว รอดูได้เลยคุณวิชาน้องเหนือสนุกแน่ปีนี้
เออเขาไม่ยอมแพ้เลยเนาะ
ใช่ครับมีอะไรใหม่
สองเรื่อง
มีอะไรใหม่ๆแน่นอนหลังจากคุณวิชาน้องเหนือเสร็จเตรียมตัวพบที่สั่งของเธอต่อเลยครับ
อื ม
โอเคนะคะ
ตื่นเต้น
เหมือนเชียร์มวย
เออ
เก่งมาก
ดีแล้ว energy ครับ
เราเปิดสนามมวยตรงนี้แล้วนะตอนนี้
เออ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับ
จะได้